สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ใจมันรักรถไถซิ่งนะครับ ก็นี่ก็หน้างานด้านหน้านะครับ มันจะเป็นคันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไล่ดินคันมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จะไว้ถมข้างหน้านะครับ แล้วก็ดันทรายออกไปก่อนนะครับ ดันทรายไปก่อนแล้วก็ดันตรงนี้มาโกบอีกทีนะครับ ร้อนครับ เปลี่ยนไอ้อ้วนร้อยโลขึ้นขับแทนนะครับ เสี่ยต๋องก็น่าจะตีจบหมุนอยู่ข้างบนนี้นะครับ ตีดินนะครับ ไม่รู้เกตดินหรือเกตลมนะครับ อากาศก็ร้อนมากครับช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับ ก็วันนี้ก็แยกกับเสี่ยต๋องนะครับ มาเก็บงานดันนานะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าดันเสร็จก็ใส่จอบหมุนตีดินคู่กับเสี่ยต๋องอีกนะครับ ก็ มีสายเข้านะเมื่อกี้ครับ หน้างานนี้ก็ประมาณ เก็บให้เสร็จก็ประมาณวันกว่าๆนะครับ ครับสิ่งได้ใจมากครับไอ้อ้วนครับ หางเจ็ดที่ใส่ตอนนี้ก็เป็นหางของ Kubota เอ็ม หกสิบ นะครับ แต่ผมใส่จานยี่สิบหกนะครับ มันจะประหยัดค่า เงินเราเปลี่ยนจานใหม่นะครับ ก็ เบอร์ของผานตัวนี้ก็ ดี เอช สองสี่เจ็ด เอช นะครับ คงเป็นโค้งยี่สิบสี่นะครับจานยี่สิบสี่นะครับแต่ผมเอาของ ซี เอ็ม ที ยี่สิบหกใส่นะครับ ฝานเจ็ดของ เอ็ม เจ็ดสิบ นี่ อยู่บ้านศรีบุญเรืองนะครับ ถอดไว้ บ้านศรีบุญเรืองนะครับ แล้วก็ มาใส่จะหมุนที่บ้านปงคอบนะครับ เสียตองวันนั้นก็ใส่หางเจ็ดมานะครับ ก็มาเปลี่ยนเอาจะหมุนที่บ้านปงคอบเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้อง ยืมของ เอ็ม หกสิบ ใส่กันนะครับ ในวัดเลยโลนี่ได้ครับไม่มีลงเลยนะครับ มันคงจะสนุกนะครับ เวลางานเข้าก็เข้าพร้อมกันนะครับ งานตีดินงานดำนานะครับแล้วก็งานเกี่ยวข้าวนะครับ รถก็อยู่ที่บ้านบกขอบสองคันเลยนะครับมาจอดไว้ที่บ้านในหน้านะครับ ก็เลยไม่มีรถลากรถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวลองดูครับ หามือสอง สักคันนะครับ เอาไว้มาลากรถเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวหาเงินส่งงวดแรกก่อนครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไออ้วนร้อยโลกันครับ เดี๋ยวไม่เสร็จง่ายแน่นอนครับ จะใช้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ